9:30ครับ เมื่อวานเอาผัก มะละกอลูกมะละกอหมดแล้วไม่เหลือฮะ มีแต่ผักชะยายังเหลืออยู่ครับ 9:30ครับ 9:30 แดดส่องเข้าทางหลังบ้านได้ครับ ก็ไม่รู้จะเดินไปไหนกันนะอยู่ในวง ส่วนใหญ่เวลาเขาขึ้นมาเกาะขอบบ่อนะฮะ ผมก็จะแกะตัวเขาแกะเอาเขากลับมาไว้ในบ่อเหมือนเดิม ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเนี่ย ผมก็จะค่อยๆดึง เสร็จแล้วเขาก็เอามาปล่อยไว้ที่นี่นะครับ ถ้าเราจับเขาเบาๆนะฮะค่อยๆวางเดี๋ยวเขาก็เดินได้ฮะแต่ถ้าเราจับเขาแรงๆเนี่ยจับอย่างว่าถอดจึ๊บเขาจะตกใจ ต้องค่อยๆต้องเบาๆ นี่ครับต้องค่อยๆแกะมันออกไปฮะ ต้องเปลี่ยนการเดินทางเขาเองเขาก็มีเซนส์นะพอ สมมุติว่าเขาไต่จากล่างเนี่ยไต่ขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ยมันจะแห้งฮะยิ่งขึ้นมาข้างบนยิ่งแห้งมากฮะขอบบ่อเนี่ย เป็นอะไรที่แห้งมากเพราะฉะนั้น พอเขาไต่มา ได้แล้วสักพักหนึ่งมันแห้งใช่ไหมฮะ เขาจะวกกลับขึ้นไปเนี่ยอย่างตัวนี้ ที่เขาวกกลับลงไปนะ ไต่กลับลงไปในบ่อฮะเพราะว่า ขอบบ่อมันแห้งขอบบ่อเนี่ยสังเกตว่าขอบบ่อ มันจะแห้ง เมื่อวานผมมาส่องดูนี่ลงไปขุดไปอยู่ในดินหมดเลยฮะ เพราะว่าพื้นนี่เป็นดินหมักเป็นดินหมักเป็นปุ๋ยหมัก ซึ่งพร้อมใช้งานนะแต่ ผมกลัวว่าเขาจะ ไม่มีความชื้น ต้องมีความชื้นหล่อเลี้ยงให้ดินมันนุ่มผมก็เลยเอามาลองก้นบ่อแล้วก็เอา ใบไม้แห้งมาผสม ที่ไม่รู้เล่นกายกรรมอะไรกันนะ ครับวันนี้ก็อัปเดตเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ